นี่เป็นเพียงตัวอย่างของการสปอยตัวอย่างละครน้ำผึ้งขมตอนที่ สิบสาม เนื้อเรื่องที่ออกอากาศอาจมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ขอให้คุณอย่าถือสาถือว่าเป็นการรับชมอย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินใจ เมื่อป้าข้างบ้านทำตัวมีประโยชน์โทรแจ้งตำรวจได้ทันเวลา ทำให้ทุกคนในบ้านโรสรอดพ้นจากการถูกขู่ฆ่า เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ป้าสังเวียนกลัวมาก จึงต้องขอลาออกจากบ้านของโรส ทางด้านกรกิจได้สารภาพรักและขอนุ้ยแต่งงาน เพราะเชื่อว่านุ้ยไม่ใช่ลูกของบุญกฤษแต่อาจจะเป็นคุณปุริมต่างหากที่เป็นพ่อของนุ้ย คำพูดนี้ทำให้นุ้ยรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ปุริมพยายามอธิบายทำทุกอย่างให้นุ้ยเข้าใจ เมื่อความสัมพันธ์ของปุริมกับนุ้ยเริ่มไปในทางที่ดีขึ้น นุ้ยได้ขอร้องให้คุณปุริมช่วยเรื่องนี้ให้แม่ตัวเองอีกครั้งแต่ปุริมก็ปฏิเสธ ทางด้านจงจันทร์บุกมาตามหาปุริมถึงบ้านป้าเรียกบุญทำตัวเป็นเจ้าของในตัวปุริม ทำให้ปุริมหมดความอดทนโมโหออกปากไล่จงจันทร์และเจนออกจากบ้านอีกครั้ง ส่วนเรื่องนี้ของโรส เธอได้เข้าไปขอความช่วยเหลือกับสันทัดสุดท้ายปุริมจึงจำใจยอมใช้หนี้ให้โรสแทน เหตุการณ์นี้ทำให้นุ้ยรู้สึกดีกับคุณปุริมมากยิ่งขึ้น ถึงขั้นยอมที่จะไปจดทะเบียนสมรสด้วยกัน แต่สุดท้ายจงจันทร์ก็เข้ามากีดขวาง ทำให้นุ้ยไม่สามารถอดกลั้นได้กับเรื่องนี้อีกต่อไป นุ้ยจะตัดสินใจกับเรื่องนี้อย่างไร ต้องไปติดตามรับชมละครน้ำผึ้งขมออกอากาศตอนที่ สิบสาม คืนนี้ทางช่องสาม